สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ทีมงานบุญพารวยคือเก่าเช่นเคยครับสำหรับคลิปนี้เฮากลับมาอยู่ที่ วัดป่าช้าบ้านจอมศรีครับพ่อพี่น้องเนาะเฮากลับมาตามต่อตัวเลข หมอดูตาทิพย์ปู่สมโภชครับผมปู่สมโภชหมอดูตาทิพย์ซึ่ง เลขภูมิสถานปฏิบัติธรรมเพิ่นได้มาเข้าฝันบอกเพิ่นนะครับก็คือ67เม็ดเดียวนะครับผมซึ่งกับเข้าตรงๆไม่ต้องกลับนะครับเลขพุ่มไม้เลขพุ่มพญานาคที่ว่านี่แหละครับผมหลายท่านหลายคนมีโอกาสได้เบิ่งก็คือที่เห็นอยู่นะครับว่าตัวเลขตัวเบอร์นี่โอ้แน่นอนอีหลีครับผม เพิ่น ก็ได้มาเอามา ให้พ่อพี่น้องเฮาได้รู้จักกับตัวเลขพุ่มไม้พุ่มงูเหลือมซึ่งเพิ่นกำลังเฮ็ดกำลังสร้างครับพ่อพี่น้องครับผม เพิ่นกำลังเฮ็ดกำลังสร้างบ่ว่าสิ ทั้ง สถานปฏิบัติธรรมเพิ่นยังบ่มีหยังจักอย่างครับผมเดี๋ยว เพิ่นกำลังเตรียมตัวครับผมทั้งในเดี๋ยวผมสิเข้าไปสัมภาษณ์เพิ่นกำลังสิเตรียมตัวทำวัดเนาะ แอดสิพาเข้าไปสัมภาษณ์ว่า เพิ่นสิได้ตัวเลขมามือใดนะครับซึ่ง สัมภาษณ์ให้พ่อพี่น้อง เตรียมไว้คเทียฮอดมือฮอดเวียนมาสิบ่ได้เบิ่งคลิปนะครับคันเฮาฮู้ว่าเพิ่นสิบอกมือใดเฮามาถ่ายทำจังซี่พ่อพี่น้องก็จะได้ติดตามกันได้ทันทีอ่ะบ่เว้าหลายใหญ่ห้างบ่เสียเวลาครับพ่อพี่น้องเนาะเดี๋ยวตามแอดมาเด้อครับพ่อพี่น้องครับผมไปฟัง คำบอกคำจาจากปู่สมโภชหมอดูตาทิพย์ตัวเลขจากสถานปฏิบัติธรรมใหม่ภูมิ พญานาคครับผม ตามมาครับ นมัสการครับปู่ครับผ
ค่ะ
ม
เจริญพรโยมโอ้เหลียวเบิ่งแต่ละคนนี่หน้าสอหน้าใสเนาะ
นาสอนาไต
ไม่
แก้มเปิ้นเวิ้น
ตัวถือเลขน้ำปู
เลขตัวเดียวเนาะ
ตัว เออ
ถือเลขน้ำปูหางเดียวเนาะ67เป็นยังไงหลายหางแท้จังนะ
อ้าวให้หลายหางก็ย้อนผู้ใดล่ะ ย้อนผู้ใด
เอาไว้ให้กันที
ย้อนมา
ที่
บอกว่าไอ้กันเด้ออาจารย์นี่เพิ่นกันเด้อเพิ่นว่าดิ ที่จริงอาตมาให้67ตัวเดียวโยมภูมิเพิ่นให้
ครับผม
ภูมิเพิ่นให้ไว้
ภูมิใจครับผม
ก็มองเดียวละมองว่าสิปฏิบัติสถานธรรมนั่นนะมองที่
แต่น้ำตาไหลพุ่น
มองสีจาง
แต่น้ำตาไหล
มองน้ำตาไหลพุ่นบ่
นั่นล่ะ
โอ้มองหน้าขาวมาสองโตมาสองคู่น่ะบ่
เพิ่นก็บอกเท่านั้น นั่นล่ะมาคู่เดียว
มาคู่เดียว
ที่ว่าน้ำตาไหลเป็นทางนั่นล่ะ
โอ้วันนี้เพิ่นก็มาให้คักแต่ให้หางเดียวโคโลเลยเนาะ
พากันไปบอกว่ากันเกินไว้ก็อาตมาก็เลยบอกบ่ออก ที่จริงอาตมาก็ได้มาตัวเดียวนี่ล่ะก็บอกผู้ใดโยมผู้มาเบิ่งดวงอยู่น้ำวัดน้ำว่าเนี่ยก็ มีแต่บอก67สมน้ำเขียนไว้ตั้งแต่วันที่9ผู้ใดมาเบิ่งดวง10คนจังซี่ก็6
ครับ
67ข้างล่างแต่541เลขอาจารย์ข้างบน
ครับผม
แต่เลขอาตมานี่67ตัวเดียวอาตมาก็จะบอกเขาอย่างนั้นวิ่ง7
ครับผม
6 7ตัวเดียวแค่นั้นเอง
ครับผม
ไม่ได้บอก76ด้วย แต่ว่าซื้อคือเสาไฟฟ้ากับต้นไม้โยมเพราะมันซื้อบ่เป็น
บ่เพื่อนห้องน้ำมื้อนี้3 มื้อมานี่ผมก็ลงไปเฮ็ดห้องน้ำไว้ให้ปู่แล้วล่ะ เฮ็ดแล้วจ้างผมก็จ้างเด็กน้อยไปขุดดินพูนดินขึ้นไปแล้วก็ขุดท่อกำลังขุดท่อกำลังเฮ็ดให้ คาดการณ์ว่าซั่วสิออกพรรษาปู่ก็สิมีห้องน้ำไว้แต่เขาอยู่ดอกแต่ว่าในส่วนกุฏินี่ ขาดเหลือจังไดก็สิค่อยเฮ็ดมีไม้ไผ่อยู่หั่นผมก็สิตัดไม้ไผ่นำหมู่นั่นล่ะมุงจากมุงหยังไว้ก็ย่าเนาะปู่เนาะพอได้อยู่เนาะ
มุ่งโลดอยากพอได้อยู่ได้หยังพอได้ลบล้มลดแดดพอ
ครับผม ซั่วสิออกพรรษาคือสิได้อยู่ดอกซั่วสิออกพรรษาก็คือสิ ได้เฮ็ดได้ ก็สิมีหม่องอยู่อยู่ดอกนะ แล้วบัดนี้โดยส่วนมากนี่ งวดวันหนึ่งนี่เพิ่นมาให้ตั้งแต่งวดใดครับภูมิสถานปฏิบัติธรรมนี่ครับผม
ให้ประมาณวันที่ 5ที่ 6ที่ คนมาเบิ่งดวงก็เริ่มให้มาผู้ใดมาเบิ่งดวงอยู่วัดก็
เพิ่นให้ตั้งแต่วันที่ 5ที่6แล้วบ่ปู่
ได้ตัวใด ให้แต่พุ่นล่ะ
ป๊าดปู่ตะกี้
ก็เลยบอก
ซับพ่อแม่นปู่ก็ นั่นไว้เดี๋ยวอย่าฟ้าวเดี๋ยวอย่าฟ้าวยังบ่มั่นใจเดี๋ยวอย่าฟ้าวยังบ่มั่นใจที่จริงแล้วปู่ได้ก่อนหน้านั้นแล้ว
เพิ่นบอกว่าบ่ให้บอก
โอ้เพิ่นว่ายังอย่าฟ้าวบอก
อย่าฟ้าวบอกว่าซั่นเดี๋ยวผู้ใดญาติโยมผู้ใดเข้ามาเบิ่งดวงเบิ่งหยังก็
ครับผม
บอกเพิ่นไปโลดก็บอกเพิ่นบอกว่าตัวเดียวละ67ถ้าเขาถามข้างล่างเพิ่นแต่67ก็มีตารางท่อนตัวว่าซั่นก็บอกเข้าไปแค่นั้นก็พิมพ์บอก
ครับผม ครับผม
ผู้เพิ่นมาเบิ่งดวงทางไลน์ เพิ่นก็ขนลุกสู้คือกันแหละเพิ่นบ่คิดว่า บอกแต่วันที่9ที่7ที่8ที่9มาเพียงค่อยให้แต่ตัวเดียว
ครับ
แล้วก็เลขที่ส่งไปเป็นรูปพญานาคมัน541เลขพระอาจารย์เพิ่น
ครับผมครับ
มันบ่ได้เกี่ยวกับเลขภูมิทั้งพูน
ครับผม
ภูมิทั้งพูนเพิ่นให้67ตัวเดียว
ภูมิที่ปู่ไปนั่งกรรมฐานนั่ง ภาวนาอยู่พุ่นน่ะเนาะเพิ่นนำมาให้ฮอดพี่อีกเนาะโอ้จะแม่นเพิ่นอยากเฮ็ดอยากสร้างครับ ว่าแล้วก็ได้ภูมิ สถานปฏิบัติธรรมใหม่เนาะปู่เนาะ วันนี้เพิ่นว่าเพิ่นสิมาให้อีกบ่ล่ะปู่
ก็วันพระนี่มื้อแลงสิลองเบิ่งตัวเพิ่นสิให้จังได๋
ครับผม
มื้อแลงนี่แหละสิลอง
เอาให้มั่นใจก่อนปู่ค่อยปล่อยก็ได้ผมบ่เกี่ยวคอดอกวันนี้
เบิ่งเอาให้มั่นใจ
ก็จ้อมือจ้อเว้นพุ่นล่ะ
เจ้ามือเจ้าเว้นพุ่นล่ะไปพ้อกัน
ฮือจังได ฮือจังไดกันเพิ่นมาบอกแล้วว่าซั่น
คุณโยม ก็สิโทรกลิ้งไปบอกหรอกสิโทรกลิ้งไปหา
ครับ บ่โทรผมก็สิมาดอกบ่ต้องโทรดอกผมสิมาเฝ้าอยู่นี่นะ
บุญพารวย
ครับ โอ้ยจะมันให้คักให้แน่เนาะ67เม็ดเดียวเนาะ ผมก็ย่านเลขปู่ว่าถือผมก็เลยบอกว่าให้ตัวกันไปนำแน่ผมว่า <laughs> ย่านว่าเตียกว่าได้แท้ผู้เพิ่นมากำชับชัดเจนแล้วว่าได้67 เนาะโอ้
ตัวเดียวตัวเดียว76ก็บ่บอกเพิ่นนี่บอกแค่ 67 บอกตัวเดียวเพิ่นบอกแต่แค่ตัวนั้น
บ่เสียฮอดภูมินี่ผมก็ได้ย่านมันบ่ถือเนาะ
แล้วเพิ่นก็บ่บอกหยังอีก
บ่แม่นหยังดอกเฮาใหม่ซื่อๆเฮา
ครับผม
บ่เฮามานี่พากันมาก็บอก
ไป พ้อกันหม้องใหม่
ผู้เพิ่นมาเบิ่งดวงก็บอกว่าเพิ่นเอาเงินมาถวายก็บอกว่า ให้เพิ่นเอาคืนไปเล่นตัวใดล่ะอาจารย์งวดนี้ตัวใดก็ยังบอกเพิ่นว่า67ถามมาเพิ่นว่าซื้อบ่บุนี่ บ่ได้ถามเพิ่นว่าเพิ่นซื้อบ่บ่เฮาก็บ่ฮู้
อืม
นั่นปู่ก็บอกหนู67คือกัน
ก็เมื่อนั้นก็บอกตัวเดียวนี่แหละบ่ได้บอกหลายตัว
อืม
เพราะว่าหวยมันออกตัวเดียวเด้คุณโยม
ครับผม แม่นแม่นหวยออกตัวเดียวนะปู่
ออกตัวเดียว
เห็น ใจบุญเว้าสู่ฟังอยู่ปู่บอกเลยนี่ว่าซั่นปู่บอก67ว่าซั่นแต่ว่าผมบ่ได้หัวซ่า
767เนาะปู่เนาะ
เออ
เลข 3ตัว
แต่ ถ้าสิซื้อ3ตัวให้ซื้อ767ลอตเตอรี่ว่าซั่น
ครับผม ครับ
แต่ เล่นแต่67อย่างเดียว 76บ่ให้ซื้อให้
ครับผม
ปู่บอกหนูว่า
ซื้อแต่ตัวเดียว
ถ้าเห็น67อยู่ไสกวาดซื้อให้หมดหนูนำหาบ่มี
กวดให้หมด
ปู่เว้าปานนั้นบ่ได้
เลย แม่น
ถามนี่ไปว่าว่า
การเห็น 67 อยู่ไสกวดชื่อให้เบิดว่าซั่นบ่บู๊ย
ซื้อรถเท่าไรเท่าไรก็ว่ากันก็
ปู่ว่ามีเท่าไหร่
เนี่ย
บอกเขา
อ่ะอ่อยเบิดเลย67นี่
บัดเว้ากับผมก็เว้าของซั่นผมสิเตือนใส่กำ
บ่ได้บอกของกันแหละเพราะว่าเพิ่นมาว่าอาจารย์กันแน่ไม่ได้ให้กัน
แล้วแต่หนูสิถือนำปู่บ่
เอาสามตัวนี้
กันนำ
ให้ 3ตัว
เด้
ย่านมันพลาดเนาะ
พร้อมเพิ่นให้ 2ตัวก็เลยแต่ว่าสิไปปฏิเสธโยมแนวไหนก็บอกให้เขียนรถ3ตัวก็ได้ก็บอกว่าหยัง
ครับผม
เขียนมันก็ไปโยงใส่67อยู่คือเก่าก็367
ครับ
กะบ่หนี้
ก็ 767ก็ตัวเดียวก็บ่หนีตัวนี้บ่ให้
กะบ่หนี้ 766
อืม
หนีตัวนี้
ครับ
บ่หนี
ค่ะ
67 ก็ให้แต่ตัวนั้นแน่เพิ่นเน้นแต่ตัวนั้นเนาะ
ครับผม ครับผม
แม่นพากันไปซื้อลอตเตอรี่ก็จะได้ตัว67เนาะเพิ่นบ่ได้ให้เล่น
ครับผม
ค่ะ
76เด้
ครับผม
ได้อยู่ปู่
เอาจังไดก็คลิปนี้ก็ฝากบอกบุญนะเด้อครับพ่อพี่น้องครับผมตอนนี้ ปู่สมาน หมอดูตาทิพย์นี่เพิ่นกำลังสร้างสถานปฏิบัติธรรม ในส่วนของเป็นภูมิพญานาคครับผมตอนนี้ยังบ่มีหยังจักอย่างครับผม ห้องน้ำก็ยังบ่มี กุฏิอิหยังก็ยังบ่มีนะครับเพิ่นก็อยากไปเฮ็ดเป็นวัดเป็นว่าไปสร้างเป็นสถานปฏิบัติธรรมไว้พุ่นเพื่อที่ พรรษาหน้าเพิ่นว่าสิไปจำวัดจำว่าทั้งพุ่น ฉะนั้นแล้วก็คลิปนี้บอกบุญไปหาฮอดพ่อพี่น้องผู้เขามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ครับผมเดี๋ยวเบิ่งว่า ภูมิใหม่ภูมิสถานปฏิบัติธรรมภูมิพญานาคเพิ่นสิมาให้ตัวใดต่อไปในงวดต่อไปนะครับผมซึ่งงวดนี้นี่เป็นงวดแรกนี่ก็ถือว่าโอ้โหสุดยอดมากเป็น67ตัวเดียวนะครับผม แต่ว่าที่จริงแล้วเป็นความผิดของแอดนี่แหละแอดบอกเพิ่นบอกว่าบอกตัวกันน้ำแน่ย่านปูภาพ นะก็เลยบอกว่าตัวกันกันเท่ากันที่กันตัวใดที่จริงเพิ่นให้เลขหางเดียวก็คือ67ครับผม เนาะ67คักๆจังๆแต่ว่าเนี่ยทั้งเพิ่นทาทำวัดบ่ครับนี่ โอ้บ่ผมว่ามันทั้งทาปูทำวัด เมื่อนี้เป็นวันศีลพอดีอาจารย์ก็เดินทางออกไปแล้วไป ผู้งูสิงผู้งูเหลี่ยม
เหลี่ยม
ไปผู้งูเหลี่ยมผู้งูเหลี่ยมงวดวันนึงนี่ก็คือ
4
82สองตัวล่างเพิ่นให้82
80กับ82เนาะ
80กับ 82
แม่น
ขาล่าง
แต่ว่าในส่วนเลข3ตัวนั่นก็บ่ถือ
5
เนาะบ่ถือก็บ่เป็นหยังแต่ว่าสองหางละสองหางนี่ถือแล้ว82ก็ถือว่าโอเคแล้ว82 80 ถือว่าโอเคแล้วเดี๋ยวมื้ออื่น
มื้ออื่นเฮาอาจสิติดตามอีกเนาะ
สิได้มาอีกรอบนึง บางที่บ่แน่ ปู่สมโภชหมอดูตาทิพย์นี่
ก็ได้เหมือนกัน
อาจสิ
ฝันดี
ภูมิเพิ่นมาบอกแล้ว อาจสิมีข่าวดีให้พ่อแม่พี่น้องเอฟซีแฟนช่องนำก็เป็นไปได้ แล้วในส่วนอาจารย์ได้แน่นอน อาจารย์วัดป่าได้แน่นอน ดีใจเฮ่ไว้ถ่าเลย ฉะนั้นแล้วผู้ใดเบิ่งคลิปนี้ มื้ออื่นถ้าพลาดคลิปนะครับผม ถือว่าพลาดแล้วพลาดเลยนะครับ ฉะนั้นแล้วเฮ็ดจั่งใดค่อยสิว่าพลาด ผู้ที่เข้ามาเบิ่งคลิปนะครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะฮะ กดกระดิ่งไว้นะครับผม กดติดตามแล้วก็ไปกดกระดิ่ง เวลาผมลงคลิป เลขภูมิงูเหลือม มันก็สิเด้งปึ้งขึ้นมาก็สิได้ตัวเลข เห็นตัวเลขก็สิได้เฝ้าหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ บ่ว่าสิเป็นในส่วนของเลขสถานปฏิบัติธรรมใหม่ เลขปู่สมโภชหมอดูตาทิพย์นี่ก็เช่นกันครับผม เพิ่นกำลังเฮ็ดกำลังสร้าง ฉะนั้นแล้วสองสถานที่นี่ก็ให้จับตามองไว้นะครับผม ให้ว่าผู้หนึ่งเข้าบน ผู้หนึ่งเข้าล่าง บอกคือจังได
แม่นค่ะ
ผู้หนึ่งเข้าบน ผู้หนึ่งเข้าล่าง โดยปู่สมโภชหมอดูตาทิพย์นี่ก็คือเข้าล่าง
เข้าล่าง
เนาะ ส่วนอาจารย์เลขภูมิงูเหลือมนี่เข้าบน ว่ามาแล้ว โอ้ เตือนตัน
เพิ่นเข้าบ่ล่ะ
นะ
เข้าแปดอรหันต์
แปดอรหันต์ก็เข้าวะ
ไม่เข้า
แปดอรหันต์ไม่เข้าครับ งวดนี้แปดอรหันต์ไม่เข้า ไปเข้าเลขภูมิงูสิง งูเหลือม เอา อาจังใดกาที่รบกวนปู่ซ้ำนี่แล้วปู่ก็สิได้ไปทำวัตร
เจริญพรโยม
ครับผม ขอบคุณปู่หลายๆ ครับผม
อายุ วรรณะ สุขะ พละ พลัง
สาธุ